สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำนะครับที่เกี่ยวนะครับผ้าปิดจมูกของเรานะครับ โดยที่เราจะไม่นะครับเอารัดที่หูนะครับ เราก็จะเกี่ยวไว้ด้านหลังนะครับ เราจะใช้นะครับตรงนี้ก็คือลวดเสียบกระดาษนะครับ ที่เราใช้ในสำนักงานของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ง่ายมากเลยนะครับนะครับ อันนี้ก็คือนะครับลวดเสียบกระดาษเพียงแค่เรานะครับ บิดนะครับ บิดเข้าหาตัวนะครับ หรือ แกะออกก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้มีตะขอทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะนะครับเอาเกี่ยวที่ผ้าปิดจมูกของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งหนึ่งแล้วก็ปิด รัดไปที่จมูกนะครับ แล้วก็เกาะนะครับ ก็จะรัดแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็จะไม่เจ็บด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เจ็บหูด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปทำดูนะครับ